สร้างบ้านเสร็จขอกำลังใจหน่อยครับและขอสีทาบ้านที่ลิ้นไปทาด้วย สวัสดีครับผมเป็นหมอดูแม่ลุงเอน้ำหนักประมาณเท่าไรครับ
แม่ลุงเอไม่รู้นะครับ
ช่างแม่มุงดิ
โอ้ย
หัวดอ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 ดอ
นึกถึง energy นึกถึงน้ำท่อมนะครับ <laughs> นึกถึง energy นึกถึงอะไรล่ะ
แต่งตัวเท่ขนาดนี้เสกนกให้ผมดูหน่อยดิ
<laughs> พี่ไม่ใช่ปีเตอร์คอปเปอร์ฟิลด์นะครับน้อง
กริ๊งกริ๊ง
ฮัลโหล
หน้าลุงเหมือนสิ่งที่ผมต้องใช้ทุกวันก่อนออกจากบ้านเลยครับ
อะไรอ่ะ
พรมเช็ดเท้า วินลี่มุงแอบร่ายเวทมนต์เหรอ ทำไมเงินกูมันบินไปเข้าบัญชีมุงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมโลโก้ฟู้ดพันด้า ลุงเอมีขอบที่มือขวาด้วยหรอครับ
ขอบอะไรวะ
อ๋อขอบโดนวายคะคะคะควายโดนหลอก คิดถึง Energy คิดถึง GG Sport ไทยนี้รักสงบแต่ถึงรบไม่ขลาด ให้กำลังใจผมหน่อยผมต้องเป็นหมอครับครอบครัวก็ตุยครับ
เฮ้ย เฮ้ยจริงเหรอ
ใช่ผมคือทาฟาก้าลอครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมผ่าสมอง
ตัวเฮียอะไรทาฟาก้ารอตัวเฮียอะไรทาฟาก้ารอ
ลุงเอครับบัตรทองผมหายไปไหนหมดยิ้มหน่อยครับอือหือลุงเอาบัตรทองผมไปติดฟันทำไม
เฮ้ย
ลุงอสุจิเผลอมุดเข้ารังไข่ครับ
อสุจิเผลอ
หน้าขาวคอดำ หน้าหยีจัดเลย
อสุจิเผลอ
วินลี่นะเอครับคลิป QA จริงๆแล้วมันสามารถตัดให้เร็วแล้วลงได้เลยได้นะแต่เอติดเกียรติไงเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเอสันหลังยาว
ครับ กูติดขี้เกียจ ใช่กูอยากจะบอกกูขี้เกียจไม่งั้นมึงได้ดูตั้งแต่แสน sub แล้ว
ลุงมาดูคอนเสิร์ตไหมครับมทรศาลายา
ไม่งั้นมึงได้ดูตั้งแต่แสน sub แรกแล้วไม่รอดจะ800,000เนี่ยมึงยังไม่เห็นเลย
วินลี่วองก้าเวอร์ชันนี้มีเครื่องผลิตคาราเมลในปากตั้ง 32 เครื่องหนักเองว้าว
ถ้ากูเป็นคนขยันน่ะ คนนี้อะไรขยันไม่ขยันน่ะ 3 เดือนลง1 คลิปอ่ะ
Amazing
ถ้าคนขยันมึงได้เห็นคลิปมากกว่านี้แล้ว
ลุงเอครับน้องไงผัวลุงเอไปไหนเหรอครับอีโอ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 
ทั้งที่จริงลงคลิปก็มีคนดูแต่กูเลือกที่จะขี้เกียจ
ครับ
นี่แหละจากใจ
แม่แม่หอมแก้มกันวันเดียวไม่ขึ้นไลฟ์ไปเดทแลกลิ้นกินซูชิซะแล้วไอฟันตัดแสงสีขาว
น้องกูไม่ได้ไปแลกลิ้นกินซูชิไก่นายควาย
หนึ่งคำถาม1 ล้านบาททีมสตรีเหล็กมีสตรีในสนามกี่คน
เฮ้ย 11 คน
ไม่มีสักคนเพราะเป็นนักวอลเลย์บอลชาย เจอคาแมนเจองูเจอมิงกุตีก่อน
มึงมาดิมึงมาตีกับกูน้อง
วินลี่วองก้าคะปกติกินช็อกโกเล็กไหมคะทานได้หรอคะปกติหมาห้ามทานนะคะหมาในปากก็ห้าม
ขา ปกติ
10 อันดับชื่อเพลงไทยที่ไม่ควรนำมาผวนคำมากที่สุด อันดับที่ 1 ขี้หึงจากวงซิลลี่ฟู
ขึงฮี่ ขี้หึงขึง
ฟันเหลืองแข่งกับสีแว่นเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมคางอูด
เฮ้ย มึงอย่าไปผวนนะขี้หึงอ่ะขี้หึงขึงเฮ้ย
ลงทุนก็ได้
อย่าไปผวนนะเพลงขี้หึงนะครับมันจะกลายเป็นเพลงจะขึ้นมาทันทีนะน้อง อย่าไปทำนะอันนี้ไม่ได้นะครับ
ถึงจะแต่งหน้าขาวแค่ไหนแต่ขี้ใครตรงคอมุงยังอยู่เครื่องหมายสี่เหลี่ยมคอดำกูจำมุงได้
เนี่ย กูถามมึงหน่อยนะ เนี่ย กูไปพิมพ์เขาเนี่ยมึงเป็นอะไรเนี่ย ฮะเนี่ยกูแค่ไปพิมพ์คลิปเขาเนี่ย
ขอกำลังใจหน่อยครับผมเป็นพ่อต้องเลี้ยงลูกๆอีกหลายคนเลยครับใช่ครับผมคือหนวดขาวอีพี
เงื้องุยยีเหี้ยอะไรเนี่ย เนี่ย
ปกติปอดมันต้องอยู่ตรงท้องไม่ใช่หรอลุงทำไมเอาปอดมาแปะตาเล่นครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมงือ
กูพิมพ์แค่เนี้ย เนี่ย
พี่ตูนมา
เฮ้ยพี่ตูนมา
และยังคิดถึงเธอ เออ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  ชีวิตที่มีเธอเหมือนมีความเออ หนูอยากให้ทำคอนเทนต์แกล้งตายโหงหนูจะเอาผงกระดูกมาใส่หน้าพิซซ่าที่กำลังจะเปิดร้านค่ะ
พี่คอนเทนต์แกล้งตายโหงนะฮะ
ใครอยู่แถวชายแดนขอให้ปลอดภัยนะครับอย่าเอาเรื่องนี้มาโดเล่นๆเลยนะครับมันไม่ขำ
ขอให้ปลอดภัยนะครับน้อง ใช่ใช่ ใช่ลุงเอบอกไว้แล้วนะลุงเอเมินเลยนะ
มาทำไม
มึงมาทำไม
ออกไป
เอา
ยังไม่ออกอีกไอแซ
มันห้องก
น่ารักครับวันนี้คอสเป็นน้องเชลดอนหรอครับ
ู
เฮ้ยนี่มันวิลลี่นามวองนี่นา
กูไม่ได้คอยเป็นน้องเชดอนนะครับ
ลงครับบอกอีมีนให้ผมเย็ดทีครับผมขอมา1
ครับ
เดือนแล้ว
อีมีน
ขอบคุณครับไอหน้าหยีหยี
เนี่ยสมควรแล้วกูรู้ทำไมอีมีนไม่ให้มึงกูรู้แล้ว
ลุงเอเคิร์ฟ
ครับ
บอกก๊อตไปแฟนฟลิกกับผมหน่อยเคิร์ฟ
ไอ้ก๊อตไปแฟนฟิกกับเพื่อนมึงหน่อย
ชิงล้านดาราคนไหนทักแชทไปก็ตอบเร็วตลอดติ๊กตอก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 เฉลยแอปมักจะออน
ดาราคนไหนวะ อ่ะ
ลุงเอเคยคิดเงืององือไหมครับแล้วไปบ้านทักษิณไปชวนไอ้ทักษิณมากินขี้เปียกจนอิ่ม ขอร้องนะครับว่าอย่าเหตุการณ์เขมรมาเล่นกันเลยมันไม่ตลกลองเป็นพ่อเมืองที่โดนดูบ้างคุย ลุงปฏิสนธิผิดที่ลุงครับพอดีผักกำลังจะสร้างบ้านเสร็จขอกำลังใจหน่อยครับและขอสีทาบ้านที่ลิ้นไปทาด้วย
แอปมักจะอ่อน
ลุงเอามะเขือม่วงยัดรูโบงแล้วเอามาถูขอบตาเหรอครับ
นาย เอาผ้าให้หน่อยนายเอาผ้าขึ้นมาหน่อย เต็มหน้าจอเลยนาย
ขอดูฟันหน่อย อือหือฟันเหมือนสีพระอาทิตย์เลย
ไม่ใช่ครับ
ด่ามดวงอาทิตย์เป็นสีขาวงัว
นายขอผ้าหน่อยนายเอาผ้าจากข้างล่างขึ้นให้หน่อยครับ
ขอบ่นหน่อยไอพ่อค้าหมูทอดกูถามดีๆทำไมหมูวันนี้มันเหนียวแต่มึงตอบกูว่าหมูสักยัน5
ครับ คือ
แถวไอหัวคุย เครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิลลีวองก้าเบ้าหน้าเสนาหอยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตั๋วทอง32ใบอยู่ในปากเอเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเจหงทรงยอดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมตัวอุบลหน้าอุบาททางอุทยานเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวงใน
มึงทำไมมึงอยู่ มึงกั้นไม่ต่อยพ่อค้าหมูได้ไงวะน้อง ฮะ ไม่กูถามมึงมึงกั้นไม่ต่อยหน้าพ่อค้าหมูทอดได้ไงเนี่ย
อยากให้น้องชี้เมื่อวันก่อนในโอมิเขาฟอกูกลับด้วยเตรียมชุดแต่งงานเลยไหมครับ
ตอแหลไอ้เหี้ยเขาไม่ได้มึงผิดคนแล้ว
วิลลี่วองก้ากับโรงงานผลิตมาของเขาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแทงวิลลี่วองก้าแต่ออกปานามาเครื่องหมายสี่เหลี่ยมหน้าขาวคอเทา
มึงอะหน้าขาวคอเทาไอ้เด็กเป็ด
เฮ้ยพี่ปูมา
เฮ้ยพี่ปู
ดิฉันนางสาวยิ่งรักขอประกาศยุบสภา
น้องคนละปู ต้องปูพี่ น้องคนละปูน้อง
ลุงเอครับน่ารัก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 น่าน่ารักน่ารักเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเชลดาวน์
ครับ คนละปูน้องคนละปู เชียวดอนเฮียเลยล่ะ กูไม่ไหวละ
ลุงเอค่ะยิ้มหน่อยค่ะ อื้อหือมาดามมดรสผลไม้รวมมีทุกสีเลยค่ะรักนะคะ แรคคูนตัวเมีย ไม่เหมือนครับต้นฉบับฟันขาวส่วนฟันเหลือง ลุงไขมันพยายามออกแต่ไม่รู้จะออกจากรูขุมขนไหนครับนอกจอกับผมไหมครับใครแพ้เสียรูโบง
มึงมาดิไม่เอาครับ
นั่งพ่อดาย
เอา
ยืนพ่อทาย ไหนๆก็ยืนละ รำแตงโม
ไม่ลำ
เอาเยี่ยวทานอสทาต้า
ไม่เอาครับ
ไอควายชสี ลุงเอครับผมดูลุงมานานแล้วแต่ก็สงสัยว่าลุงเอมีพ่อแม่ประมาณกี่คนครับเอาคร่าวๆก็ได้ครับ
ครับ เฮ้ย ทำ
วันนี้คอสได้สวยมากครับเหมือนปอบผีฟ้ากับยาบ้า5 เม็ดเลยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมแคปหมีแคปหมีแคปเป้แคปเป้แคปเป้มาดูหน่อย
มึงอะปอบผีฟ้ากับยาบ้า5 เม็ดไอ้ควาย ไอ้เด็กเป็ดมึงอะปอบผีฟ้ายาบ้า5 เม็ด
รักนะคะลุงเอสุดหล่อ
เฮ้ย รักเหมือนกันค่ะ
ด่าหนูแรงๆหน่อยค่ะชื่อจันจิรา
จันจิลาอีควาย
ไอเย็ดเข้ถอดแว่นมากุนึกว่าไข่เยี่ยวม้าบูดเครื่องหมายสี่เหลี่ยมฟันรักพ่อคอไว้ทุก
ใช่เหรอไข่ยมาบูดเหรอ
คำถามชิงเงินล้านประจำวันนะครับ
ครับ
ถูกครับ
ยังไม่ได้ถูก
เฮ้ยลืมถามปลาอะไรสมองเท่าลุงครับไปหยองไปหยองไปหยอง
เอ้า ปลาอะไร <laughs> ไปหยองไง
คอ ว้าวหมอพรทิพย์โดนต่อยเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสิวไม่ขึ้นเพราะหน้าดีหรือเฮียเกินเครื่องหมายสี่เหลี่ยมวิลลี่วองเก้เครื่องหมายสี่เหลี่ยมอสุจิอีโมทรงอีสาน
ไม่ เดี๋ยวแป๊บนึงน้อง
เขมรหัวโคยประเทศไทยจงเจริญ
มันอยู่ไหนอ่ะ
ลุงเอครับ
ครับ
อ่านชื่อผมหน่อยครับ
ชื่ออะไรอ่ะ
รักลุงเอนะครับ ลุงเอคะบอกรักน้ำภาษาอิตาลีหน่อยค่ะอุ๊ยลืมคำบอกรักมีให้แต่เชลดอนนี่คะจนมาเห็นกับตา
ครับ เฮ้ย ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะมันจะได้
ลุงสนใจมาแสดงซีรีส์ของผมไหมครับ
เฮ้ยซีรีส์อะไรอะ
เรื่องกับด้อนแลกลายกับนายแลกลิน
กับดอนเล็กลายกับนายเล็กดินพ่อมึงเถอะ
ลุง Hello ลุง A I M B F C ลุง
ฮัลโหล
I very like ลุง A I M from
มาไหนอะ
มาสิแม่มึง
มาสิแม่มึงเถอะไอเด็กเปรตกูรู้มาเลเซียไอ้ควาย
I เฮยาเอ ลุงเอครับ
ครับ
ลุงเอจะกลับไปทำคลิปสอนทำสารเสพติดจากวัตถุดิบภายในบ้านต่อจาก EP
ให้พ่อมึงเถอะ89
89 ไหมครับ
EP ควาย
HBD โชคุยหน่อยครับบอกบันเทิงตังกุด้วย
แม่งสารเสพติดจากวัตถุดิบภายในบ้านให้พ่อมึงคิดนะคอนเทนต์จังไรอย่างนี้เด็กเปรตขอบคุณ100ด้วยนะครับ
เตรียมเต้น3 2 1เรือกล้วยก็มีให้ขี่มานั่งซ้อนกับพี่สีไม้โยกไม้โยกเต้นน่ารักจังคุย
เอ้ยเอาอีเหี้ย
ดีใจมากวันก่อนเจอลุงเอที่เซเว่นค่ะลุงเอหยิบถุงยาง49แล้วถามพนักงานว่ามีเล็กกว่านี้ไหม
เฮ้ย
My Mate Nate ทำคลิปเดินนพิชิตเขาคิลิมันจาโร่แล้วลุงเอเคยคิดจะทำคลิปเดินขึ้นบันไดถึงชั้น3มาแข่งบ้างไหมครับ
กูไม่ได้ขี้เกียจขนาดนั้นน้อง
น้าเอหัวคูดีค่ะลุงคิดว่าจีบีเจลลี่ก็อร่อยนะแต่หนูว่าป๋าอร่อยกว่า
นะครับ มันไม่มี ไอ้
เฮ้ยหาแม่เมืองอะอีสัตว์ ไลฟ์ก่อนกุบอกมึงแล้วใช่ไหมว่าอย่าทำอะไรงัวงัวให้ไลฟ์แดงแล้วนี่ไลฟ์กูหายไปไหนเอไปไหน
น้องมันไม่รู้มันไปไหนน้องกูไปหลุดเยอะไปหน่อยเอ้ยไม่ใช่
เกมสนุกมากเลยครับ
ไม่ใช่ลุงเอเขาเรียกว่าอะไรแล้วมันแดงเด็กมันส่ง บานาน่าโบ๊ทให้ลุงเอนะครับ 2-3 คน
สวัสดีครับผมเป็นหมอดูแม่ลุงเอน้ำหนักประมาณเท่าไรครับ
แม่ลุงเอไม่รู้นะครับ
ช่างแม่มุงดิ
เอาอีสัส น้อง
ไม่ลงลิ้น
น้องน้อง ไอ้เหี้ยไอ้เด็กเหี้ย
ไม่ต้องถามหรอกว่าน่าเกลียดไหมถ้าจะสั่งก็สั่งมากินเลยเหี่ยอ้วนฝากนายมาด้วยอย่าลีลา ผมมีวิธีเอา Roblox ขึ้นจอครับกดปิด
น้อ
CPU เอาฟูกมาวางที่พื้นเสร็จแล้วลงไปนอนครับ
ง น้ ไอ้เหี้ย น้อง
อ้วนมานี่มา
น้อง ไอ้เด็กเป็ด
อุ๊ยเงินหล่น
แม่ง บอกกูหน่อย ไอ้เหี้ยบ้ามันเป็นตีลังกาอยู่แล้วกูจะกลับยังไงวะเนี่ย ไอ้เหี้ยมันเอากลับยังไงวะน้องใครบอกกูหน่อย กูไม่รู้จริงเนี่ย
น้องน้ำพี่คิดถึงนากลับมาได้แล้วนะ
น้องน้าคิดถึงหมุนกดอะไรวะน้องกูเหลือเชื่อสตรีมาจะ2 ปีแล้ว อันนี้ได้ไหมเนี่ย
เล่นทั้งอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยจริงเหรอดูไว้เดี๋ยวนะครับเดี๋ยวลุงเอได้ละ เอาน้องมันกลับหัวเหรอ
มุงจะให้กูพลิกจอคอมดูหรอวะ เอาเนยถั่วทามือไปต่อยคนแพ้ถั่วโอน50 บาทให้พ่อมุงสิทำ
มึงเก่ง ไอ้พ่อมึงที่ทำเอามันกลับหัวเหรอกูว่าทำไมแปลกๆ
ผมชื่อวงอวยพรวันเกิดผมหน่อยครับเกิดเมื่อวานแต่ลุงไม่ไลฟ์ของโหดโหดมีแต่คนอวยพรดีๆเยอะละ
เฮ้ย จริงเหรอ ไอ้เฮียขอให้มึงชิบหายไหมล่ะไอ้สัตว์ birth ดีๆ
ไลฟ์นี้ลุงเอไม่เอา donate นะครับจะเอาไปบริจาค
เออ birthday ดีๆไม่เอามึงอยากให้ birthday ดีๆเยอะแล้วมึงอยากแบบชิบหายเออขอให้มึงหำกุดแล้วกันนะ
เอาไป 1,000
birthday วันนี้ขอให้มึงเอาสาวไม่ได้แล้วกันอีกชิบหายเขา birthday ก็มีแต่ดีๆเออขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงมึงไม่ชอบ มึงเป็นอะไร ก็ดีแล้วเขา birthday ให้มึงดีๆมึงจะแบบไหน
มุงตลกหรอ
เอาใจยาก ขอโทษครับก็คือ happy birthday น้องนะครับขอให้น้องมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงมากๆนะครับแล้วก็สุขภาพร่างกาย
แล้วเป็นคูเหวยไรไปสั่งมันได้หรอโตเป็นควายละเงินโดนหนักหัวไง
นะครับมีความสุขมากๆ happy birthday ด้วยนะครับน้อง เฮ้ยอยู่ดีๆทำไมมันกลับด้านวะกูไม่เข้าใจ
ช่องนี้คุณภาพ ไม่มี
เฮ้ย
หยอก
ไหนวะฉายภาพเต็มจอฉายภาพตัวอย่างกลับด้านมันไม่มีน้อง เออดีเนาะกูเป็นสตรีมเมอร์ที่แบบไม่ต้องทำเหี้ยเลยนะน้องไม่ถามคนดูเอาดาบหน้า
ดูนะครับทุกคนสตรีมเมอร์700,000 sub ถามคนดูน้องทำยังไงอ่ะน้องเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเหลือจะเชื่อ
โอ๊ย
ไทยกระทืบเขมรอ้างของขึ้นที่ไทยโดนเปิดแต่กระทืบผิดไปกระทืบพม่าเผยพูดไม่ชัดเลยซัดก่อน
เดินเขาหรือเปล่าไม่ใช่
งงไปหมดละสังคมสตรีมเมอร์ถามว่าทำยังไงน้องทำยังไงน้องไม่ต้องเล่นละเกมอ่ะไปจ้างคนเพิ่ม สูตรใหม่ดึงยอดได้เยอะไหมครับเครื่องหมายสี่เหลี่ยมสูตรบิดจอ
เฮ้ย เอาภูเขา นี่ลุยไปภูเขาธรรมราชดีกว่าไปแล้วเดินเขากันทุกคนเตรียมพร้อมมาหรือยัง
เกิดมาเพิ่งเคยเห็นสตรีมเมอร์ทำไรเหี้ยไรไม่ได้เลยไม่พอยังต้องให้คนดู donate entertain มันอีก มองไปมองมาลุงก็ฉลาดนะครับ
เฮ้ยจริงเหรอ
จริง ฉลาดน้อยกว่าคูวายไปนิดเดียวเครื่องหมายสี่เหลี่ยมความงัวยังกลัวเอ
มึงไงฉลาดน้อยกว่าควาย เราเตรียมตัวเราเดินจะไปเที่ยวกันนะน้อง
ตูบ